สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกหม่องหนึ่ง แต่หม่องนี้เพิ่นจะห่างๆแน่แล้วจ้ะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันสั้นเกินไป เพิ่นบ่ได้เอาอีหยังมา ขวางไว้จ้ะ จักรยานก็ อันนั้นหลายๆเลยพี่น้อง เนี่ย บ่ได้เอาเก้าอี้มาเสริมให้จ้ะ เพราะว่ามันอันตรายเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ มันบ่มีอิหยังกั้นจ้ะ มันโขนเกินไปเนี่ย ทางนั้นก็เป็นถนนจ้ะ ถนนที่เพิ่นไปเอาฟืนอยู่อันบ้านกลางป่านั่นแหละพี่น้อง เป็นอีกมุมหนึ่งจ้า อีกจุดหนึ่ง ที่จะเป็นจุดที่คนมายืน แต่ตรงจุดนี้มันจะร้อนเกินไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไอ้นั่น เพิ่นเป็น ข้างล่างเพิ่นเป็นโคลนจ้ะเพิ่นเป็นบ่มีต้นไม้เป็นแต่ป่าเห็นบ่พี่น้องเนี่ย เห็นแต่ไอ้อิหยังเขาเอิ้นหญ้าไม้หญ้า หม้องนี้เพิ่นก็ปล่อยแกะจ้ะ ไว้อยู่นี่ ปล่อยแกะ เนี่ย ตีนภูเขา เนี่ยจ้า เอาอีกมุมหนึ่งมาฝากพี่ น้องเบิ่งนำกันนะจ๊ะเนาะพูน สนามกีฬาเด็กน้อยเพิ่นก็เล่นอยู่มีคนเล่นวันเสาร์ แต่อันบ่แม่นอันสนามกีฬาอันเมืองอันยายอยู่เด้อจ้ะเด้ออันนี้เป็นเมืองบรุกจ้ะ เมืองบรุก น่ะเขียวๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย ตรงเนี้ยจ้ะนี่เขียวๆตรงเนี้ยจะมีคนเล่นอยู่ บ่อยากซี้ดอกพี่น้องนะมันสิบ่ถูก เราเว้าถูกอยู่แต่ซี้ผิดจั่งซี้ล่ะ น่ะทางล่างนี่ก็เป็นนักเรียนมัธยมจ้ะ เป็น Sekundarschule ใหญ่เด้อจ้ะเด้อนี่นี่ บ่ได้น้อยๆเด้อ ทางล่างก็รถแล่น ไปบ้านยายไปเมืองยายอยู่ เนี่ยจ้ะทางล่างเนี่ยตรงนี้จ้ะนี่ตรงนี้นี่ นี่ เป็น Berufsschule จ้ะ ของอันเมืองยายอยู่ เป็นอันโรงเรียนสายอาชีพ สำหรับคนที่เพิ่นอัน เรียนพวกสปอร์ตพวกอิหยังซี้จ้ะแล้วก็พวกไอ้ ดูแลเด็กน้อยอิหยังพวกเนี้ย เพิ่นเอิ้น Gesundheit เกี่ยวกับดูแล บ่รู้ว่าดูแลผู้เฒ่าได้อยู่นี่บ่บ่รู้นะจ๊ะ แต่รู้ว่าเด็กน้อยนักเรียน อัน เขาเอิ้นอิหยัง ทฤษฎีอยู่นี่จ้ะ ปฏิบัติกลับไปตามโรงเรียนต่างๆจ้ะคันเป็น ดูแลเด็กน้อย ดูแลผู้ป่วย เขาเอิ้นอิหยังพี่น้อง ดูแลคนชรา ดูแลคนเกษียณอายุที่ว่า ลูกเต้าบ่มีเวลาจ้ะ บ่มีเวลาดูแลพ่อแม่ แล้วก็เงินเพิ่นก็ยัง ถือว่าเพิ่นเฮ็ดงานดี เวลาหักออกแล้วก็ยังมี เงินเก็บเงินหยัง นกบินเนี่ยจ้ะ อีกหม้องหนึ่ง คันยายสิไปปิ้งย่างยายก็สิมากรอกเอาน้ำอยู่นี่จ้ะ ไปไว้ถ้าดับ เอาไว้ถ้าดับ บ้านกลางป่าเพิ่นบ่มีน้ำให้ เราต้องห่อไป เอาขวดเปล่ามาห่ออยู่นี่ แต่ลางคนเพิ่นก็กินเด้อพี่น้อง ถ้ายายบ่กิน ยายจะห่อน้ำมาแต่บ้าน บ่ได้มากินอยู่นี่ นี่ก็เป็นบ้าน เพิ่นอยู่ในข้างใน เป็นพวกรถจ้ะ เก็บรถเก็บหยัง เก็บรถตัดต้นมุงต้นไม้ ทางหลังก็จะเป็นวัยรุ่นเลยจ้ะเพิ่นย่างกับหมา สองคนผัวเมียเพิ่น หัวเราะคิกคักคิกคัก เพิ่นยังบ่ทันได้เฒ่าจ้ะ เป็นวัยรุ่นอยู่ เป็นเรื่องเป็นราว ก็แล้วแต่เพิ่นมีความสุขเนาะจ้ะเนาะเพิ่นได้ย่างป่า คือกันนั่นล่ะ เหมือนกัน นะจ้ะ นะจ้ะเพิ่นใหญ่เด้อจ้ะเด้อโรงเรียนเบลูเพิ่น บ่ได้น้อยเด้ มีซุอย่าง ขอย่างออกกำลังกายถนนน้อยๆ พี่น้อง ไปถนนใหญ่ มื้อนี้ เช้าแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ ยังว่าแหละผู้เฒ่า เลยกลางคนแล้วล่ะยายสิ50อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าทันได้ฮอด48ปี ก็เซาแหบๆแล้วจ้ะ บ่ได้ธรรมดา ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายแล้ว บ้านเราแต่อยู่นี่เพิ่นว่าเป็นวัยกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง อ่ะมีคนย่างมายายขอจบก่อนเด้อ ปิด นี่จ้าอีกมุมหนึ่ง คนแล่นออกกำลังกายพี่น้อง เพิ่นก็สิเมื่อยเพิ่นล่ะเพิ่นเซาแหบแหบอยู่ เบิ่งวิวไปนำกันพี่น้อง ยายสิ ย่าง เลาะเด้อจ้ะเด้ อย่างอัน ถนนเส้นน้อยๆจ้ะ ข้างๆเด็กน้อยเพิ่นละมักแท้ๆเด้ ถนนเส้นนี้ แล่นลุบๆๆๆดีดีแต่เด็กน้อย ถนนใหญ่ๆเพิ่นบ่ย่างดอกจ้ะ ยายก็สิเริ่มเป็นคือเด็กน้อยละ ย่างเลาะ ชมวิว เอาแต่วิวฝากพี่ต่อน้อง งามๆจ้ะ เนี่ยถนนเพิ่น น้อยๆเผลอบ่ได้เด้อพี่น้องสะดุดขาเจ้าของ แล่นถลกลงได้เด้ สิบอกให้ บ่ได้ธรรมดาเด้อ บ่ค่อยสวยงามปานใดดอกจ้ะเพราะว่า อันเพิ่นต้นไม้บังเนาะ คันต้นไม้บ่บังก็สิงามอยู่จ้ะ เห็นเมืองงามๆอยู่ แต่พอดีเพิ่นต้นไม้หลายก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะป่าไม้ ป่าไม้ภูเขาแม่น้ำ คู่กันจ้ะพี่น้อง อีกมุมหนึ่งจ้ะ วันสบายสบายจ้ะ บ่ได้อัน ซีเรียส ไปเรื่อยๆ ค่ำก็กลับบ้านเฮ็ดอาหาร ยามแลง วิวต้นไม้แหน่วิวงามแหน่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ไปไสไกลบ่ได้แต่ย่างนี่ก็เมื่อยแล้ว เมื่อยยามแลงก็นอนสบายอุ้ยพี่มันต้องเนาะ โอ้ยบักต้องแต่ง สะดุด ตกกันนั่นพี่น้อง เกือบสิตกเกือบสิล้ม บ่ตัดเด้อจ้ะเด้อ บ่ผิดบ่ถูก เพราะว่ายาย อันตกหิมะ ตกอิหยังเขาเอิ้น ตกหลุม บ่ผิด นี่จ้ะรถไฟไปแล้ว เอามุมสูงๆ ฝากพี่ต่อน้องจ้ะ เนี่ยตรงหลังคานี่เพิ่นก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะพี่น้อง เพิ่นใช้ไฟฟ้าแสงอาทิตย์นำจ้ะ แต่ก็ดีคือกันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวนี้ อิหยังก็แพงไปหมด ใช้ไฟฟ้าแสงอาทิตย์ก็ดีคือกันจ้ะ บ้านยายก็สิใช้ดีคือก็มีคือกันจ้ะแต่บ่หลาย สั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ เอาภาพบรรยากาศมุมสูงๆ แต่ก็ ต้นไม้บังก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ แนมทะลุปรุโปร่งอยู่ ตอนนี้สีเขียวๆบ่ทันได้บังหมดดอกพี่น้องก็ยังเห็นอยู่ นะจ๊ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ ซับตะไคร้สั่นกระดิ่งให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กำลังใจคนเฮ็ดคลิปจ้ะ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า